ช่วงอายุ สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด เดือน พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ กระโดดขาเดียวได้อย่างน้อย สอง ครั้ง วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมินบอกให้เด็กกระโดดขาเดียวไปข้างหน้า หรือกระโดดให้เด็กดูก่อน แล้วบอกให้เด็กทำตาม ผ่าน เด็กสามารถกระโดดขาเดียวไปข้างหน้าต่อเนื่อง ได้อย่างน้อย สอง ครั้ง พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ ตัดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด สิบ เซนติเมตร ออกเป็นสองชิ้น โดยใช้กรรไกรปลายมน อุปกรณ์ หนึ่ง กรรไกรปลายมนสำหรับเด็ก สอง กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด สิบ เซนติเมตร วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หนึ่ง ผู้ประเมิน แสดงวิธีตัดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสออกจากกันเป็นสองชิ้นให้เด็กดู โดยตัดจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งที่อยู่ตรงข้าม สอง ผู้ประเมินยื่นกรรไกรให้กับมือข้างที่ถนัดของเด็ก และยื่นกระดาษให้กับมืออีกข้างหนึ่ง พูดกับเด็กว่า หนูลองตัดกระดาษนี้สิ ประเมินสามครั้ง ผ่าน เด็กใช้กรรไกรตัดกระดาษออกเป็นสองชิ้น โดยตัดจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งที่อยู่ตรงข้าม อย่างน้อยหนึ่งในสามครั้ง พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ เลียนแบบวาดรูป กากบาท อุปกรณ์ หนึ่ง ดินสอ สอง กระดาษ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หนึ่ง ผู้ประเมินวางกระดาษตรงหน้าเด็ก ผู้ประเมินวาดรูปกากบาท ขนาดอย่างน้อย สี่ เซนติเมตร ส่งดินสอให้เด็ก และพูดว่า หนูลองทำซิ ให้เด็กวาดสามครั้ง โดยแต่ละครั้ง ผู้ประเมินแสดงการวาดรูปกากบาทให้เด็กดูก่อนทุกครั้ง ผ่าน เด็กสามารถวาดรูปโดยมีเส้นแนวดิ่งตัดกับเส้นแนวนอนได้เอง อย่างน้อยหนึ่งในสามครั้ง ไม่จำเป็นต้องมีขนาดเท่ากับแบบ
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะเลือกวัตถุที่มีขนาดใหญ่กว่าและเล็กกว่า อุปกรณ์ ชุดวัตถุสามขนาดสีเดียวกันจำนวนสามชุด สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และทรงกระบอกสั้น
วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หนึ่ง ผู้ประเมินวางวัตถุบนโต๊ะทีละชุด โดยไม่ต้องเรียงขนาด สอง ผู้ประเมินชี้วัตถุชิ้นที่มีขนาดกลาง แล้วถามว่า อันไหนใหญ่กว่าอันนี้ อันไหนเล็กกว่าอันนี้ ทำให้ครบทั้งสามชุด
โดยเริ่มจากสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และทรงกระบอกสั้น
ผ่าน เด็กสามารถเลือกวัตถุที่มีขนาดใหญ่กว่า และเล็กกว่าได้ถูกต้อง สอง ใน สาม ชุด พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ พูดเป็นประโยคสามคำ ติดต่อกัน โดยมีความหมาย และเหมาะสมกับโอกาสได้ วัตถุประสงค์ ฝึกการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับโอกาส วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน สังเกตขณะทดสอบ หรือถามจากพ่อแม่ผู้ปกครอง ว่าเด็กสามารถพูดเกี่ยวกับคำพูด ห้า ความหมายต่อไปนี้ ได้แก่ หนึ่ง การบอกลา เช่น หนูไปก่อนนะคะ สอง การทักทาย เช่น สวัสดีค่ะ แม่ สาม การขอบคุณ เช่น ขอบคุณค่ะคุณครู สี่ การแสดงความคิดเห็น เช่น หนูว่าอันนี้สวยกว่า ห้า การขอโทษ เช่น หนูขอโทษค่ะพี่ ผ่าน เด็กสามารถพูดติดต่อกันได้สามคำ ได้ครบทั้งห้าความหมาย และเหมาะสมกับโอกาส พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ ใส่กระดุมขนาดใหญ่อย่างน้อย สอง เซนติเมตรได้เอง สาม เม็ด อุปกรณ์ ตุ๊กตาผ้าที่มีกระดุมขนาดใหญ่อย่างน้อย สอง เซนติเมตร วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน ใส่กระดุมให้เด็กดู และถอดกระดุมออก แล้วบอกให้เด็กทำตาม ผ่าน เด็กสามารถใส่กระดุมได้เอง สาม เม็ด